สวัสดีครับ วันนี้พามาทำแกงส้มแบบบ้านๆนะครับ หาน้ำกับมะขามเปียกมาเลยนะครับ มะขามนี่ใส่ไปสัก 2-3 ฝัก แล้วแต่ความชอบ หลังจากนั้นแล้วเราก็จะไปตำ เครื่องแกงนะครับ ก็มาตำเครื่องแกงนะครับ เครื่องแกงอันนี้ก็ซื้อมาจากตลาด10 บาท ใส่ลงไป หอมแดงครับ ชอบมากชอบน้อย แล้วก็ใส่เข้าไปนะครับ ลงไปตำก่อนเลยนะครับ แกงส้มจะอร่อย จะต้องตำด้วยครกหิน เพราะว่า เครื่องแกงเนี่ยมันจะเข้ากันได้ดี กระชายครับ ใส่เข้าไป ใส่เยอะๆนะครับ ต่อมาก็ เป็นเปลือก มะกรูดนะครับ หั่นฝอย ตำให้เครื่องทุกอย่างเข้ากันก่อน เครื่องแกงที่ซื้อมาจากตลาด ผมว่ารสชาติมันไม่เข้มข้นนะครับ เราต้องมา ตำเพิ่มของเรา อย่าลืมครับ เสร็จแล้ว กะปิ ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะ มันขนาดนี้ปลาทู 20 บาท แล้วก็ตำครับ ตำให้แหลกเลยนะครับ ถ้าไม่มีปลาทูเราก็ใช้พวกปลากระป๋องก็ได้นะฮะ เรียบร้อย แล้วก็ตัก นี่ ใส่ลงไปนะครับ ปรุงรสชาตินะครับ ของเราเนี่ยเราจะชอบ หวานนำนิดนึง นะฮะ ใส่ น้ำตาลทรายประมาณ3ช้อนโต๊ะ นะเกลือนิดนึงนะครับ ชิมรสดู มาดูผักครับ กะหล่ำปลีผักบุ้งอันนี้น่าจะเป็น ผักกาดฮ่องเต้ทั้งหมดนี้ผัก ประมาณ40 บาทนะครับ ช่วงนี้ผักแพงหน่อย พอน้ำเดือดแล้วเราใส่ผักที่มัน สุกยากก่อนก็คือพวกกะหล่ำปลีนะครับใส่ลงไป เรารอให้ผักกะหล่ำ มันยุบ นิดหนึ่งนะครับ พอกะหล่ำยุบแล้วนะครับก็ใส่ผัก ส่วนอื่น ลงไปนะครับ นี่ค่อยๆใส่นะครับ เสร็จแล้วเราก็จะปิดฝาครับ เปิดไฟเบาๆ เป็นการอบผักนะครับ แค่นี้นะครับ สำหรับแกงส้ม นะครับ ใครที่สนใจ ทำทาน ในบางมื้อที่เบื่ออาหาร แกงแกะนะครับ มาทำแบบนี้ก็ เชิญเลยครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ